เอากราบสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องยินดีต้อนรับสู่กับช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะสมมตินี่ก็แม่น ตอน ค่ำๆเนาะ ตอนแรกเนาะ หกโมง ซึ่งเฮามาเฮ็ดประตูเฮาอันเก่าเนาะจากอีพีก่อนเฮามาเทกำแพงหยังจังซี่เนาะ แล้วมื้อนี้เฮาก็ได้มาอันนั้น เนาะติด ชุดประคอง หัวเนาะ ก็ ดี ไอ วาย เอานี่เนาะเล็กๆน้อยๆนี่ คือมันบ่มีเสาปูนขึ้นมาฮอดเทิงเฮาก็ ใช้เสาไม้เนาะแล้วก็จอดเหล็กกล่องเชื่อมเนาะซื้อเอาแบบเหล็กเท่าที่มีเนาะเฮ็ดเอาเนาะ เดี๋ยวสิซี่ฮู้นี่แล้วก็ยิงน็อตไม้จะจับแล้วมันก็เน่นคือกันเนาะ ส่วนทางลุ่มก็ ใส่แต่สองอันนี่เนาะแล้วก็เทคานประมาณนี้เนาะเทคาน ขับหลังซื่อๆเนาะ อันนี้ก็ก่อน้ำเนาะกัน นี่ก็เบิ่งนี่บ่าวดาลิจีนยิงไวๆยิงค่อยๆลิ้น ค่อยๆ ค่อยแต๊ดๆขึ้นนะ เออครบลงให้มันถึก ถึกแล้วบ่ คอยบีบ บีบค่อยๆ ค่อย บ่ได้เป็น ค่อยๆ เออหั่นมันก็ออกคือกันค่อยๆนั่น พอแล้ว เอาตัวนี้เป็นตัวนี้มันนี่ เอาตัวนี้มันนี่นะ เออ ค่อยค่อย ใช่มันเทียง เออเดี๋ยวมันหลอกแล้วแก๊กลงกินนี่นะ บีบค่อย อีกอีก อีก <laughs> บีบอีก เออเดี๋ยวขึ้นแล้วเอาอีก <laughs> บีบอีก เอออีกอีก อีก เออเดี๋ยวหลุดแล้วเก็บออกเก็บออกมานี่นะ อืม เอาใส่คุนะ เออยู่เข้าอันนั้นนะ อืมมันคือหมักรุดแต่ตี
มาเลย
อันนี้ก็ว่าลำพอน หาเห็ดเวียกเด็กๆมือนี่สองคน เอาเก็บออกกันเบิดมานี่ ซึ่งเขาจะเอาไม้เนาะมาใส่ ทางนี้กับโต๊ะเขาโต๊ะเติมเนาะนี่ จาก <laughs> ตะกี้มันสามเมตรมันเป็นสี่เมตรแล้วประตูเขาเนาะวันนี้ แล้วมักโลอันนี้นะอยู่บงเก้าเนาะมันง่ายบ่ได้เนาะเพราะว่า รางตัวนี้นะมันชุดแล้วเนาะ มันก็เลยได้เท่านี้เนาะอันนี้ก็แยะต่อมาเม็ดหนึ่งเขาก็สิเอาไม้เนาะนี่คือไม้เขาซอยมาแล้วหกเซนคูณสองเซนเนาะ แล้วก็ไม้ตัวนี้สี่เมตรเนาะคูณสองเซนคือกันเนาะอยู่รถสเล้งพุ่นเนาะอันนี้เนาะ ซึ่งในนี่ให้นะสิใส่อยู่ ห้าโตเนาะนี่เนาะห้าหรือหกนี่เนาะมาไว้นี่นะมาไว้เออออกไว้ โอเคเนาะบัดเขาก็จะไปเจาะก่อนเนาะบัดนี้เนาะเจาะหูอันนี้ เดี๋ยวสิคิดลายแล้วสิเจาะเนาะ